สวัสดีครับทุกคนสำหรับนายดกคลิปนี้ครับเราก็อยู่กันที่ท่ารถตู้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็อยู่ใกล้ๆกับฟิวเจอร์พาร์คนะทุกคน ซึ่งฟิวเจอร์พาร์คก็อยู่ด้านหลังของเรานี่เองโดยในคลิปนี้นะครับเราก็พาทุกคนเดินทางจากท่ารถตู้ฟิวเจอร์พาร์คและก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีรถไฟรังสิตซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟทั้งรถไฟทางไกลสายเหนือสายอีสานและก็รถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตกันว่าจะมีรีวิวเป็นยังไงพร้อมทั้งเรามาบอกทุกคนนะครับว่า เราสามารถเดินทางจาก รังสิตโดยเฉพาะท่ารถตู้และก็ คนที่นั่งรถทัวร์มาจากสายเหนือสายอีสานแล้วมาลงที่ท่ารถที่รังสิตเนี่ยหรือ drop off ที่รังสิตแห่งนี้เนี่ย เราจะไปยังสถานีรถไฟรังสิตได้ยังไง เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันในคลิปนี้เริ่มกันตั้งแต่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตท่ารถรังสิตและก็ จุดจอดรังสิตไปจนถึงสถานีรถไฟรังสิตกันว่าจะมีวิธีรีวิวและก็ เดินทางยังไงไปดูกันครับนี่นะทุกคนตรงข้างหน้าก็จะเป็นคิวรถตู้รถมินิบัส รังสิตฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะก็จะมีรถหลายสายเลยโดยเฉพาะรถตู้ขสมกนะก็จะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งถนนพหลนะก็จะเป็นจุด drop off ของรถทัวร์และก็รถตู้สายต่างๆก็จะมาลงกันที่นี่นะ รวมทั้งเป็นจุดรอขึ้นแท็กซี่และก็รถเมล์ ข้างหน้าก็จะเจอกับรถเมล์ไฟฟ้านะสายสามแปดมั้ง เฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สามแปดสายสามเก้า พร้อมทั้งเราก็จะเจอกับเอ่อ สะพานลอยเพื่อที่จะ เดินไปยังบขส รังสิตซึ่งก็เป็นท่ารถตู้ต่างจังหวัด ก็จะเป็นฝั่งขาออกนะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ วิวข้างหน้าเลยกาแฟพันธ์ไทยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เข้าไปข้างในอีกหน่อยเป็นบิ๊กซีนะ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้นะสำหรับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็พาทุกคนไปรู้แล้วนะว่า บรรยากาศที่ท่ารถตู้รังสิตหรือวินรถรังสิตรวมทั้งจุด drop off รถทัวร์รถตู้แล้วก็รถเมล์เนี่ย เป็นยังไงก็จะอยู่ด้านหลังของเรานี่เองเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นรถไปยังสถานีรังสิตกันว่าจะมีรีวิวเป็นยังไงครับ นี่นะก็จะเป็นจุด drop off ของ ของฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะก็จะเป็นฝั่งที่มุ่งหน้าไปยังหมอชิดแล้วก็เข้ากรุงเทพไปลาดพร้าวตรงนี้ก็เป็นเส้นเอ่อพหลโยธินนะก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้เลยครับทุกคนส่วนข้างนอกข้างหน้าก็ที่ ถัดจากสองแถวแดงนะก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะทุกคนก็จะมีรถเมล์หลายสายเลยโดยเฉพาะสายจำพวกห้าหนึ่งศูนย์และก็สายสามเก้า และก็จะมีรถมินิบัสก็ drop off ณจุดที่ทุกคนเห็นนั่นเองครับ เราก็เดินออก มาจากวินรถตู้แล้วนะ เราก็จะต้องนั่งรถ สองแถวสีแดงคันที่ทุกคนเห็น ต้องเป็นสายรังสิตจารุสรณ์นะ จริงๆมันก็มีสายอื่นด้วยแหละ แต่เอาเท่าที่เราจำได้พอก็คือเป็นรถ สองแถวสีแดงคันนี้ เนี่ย ข้างรถก็จะเขียนไว้ว่ารังสิตจารุสรณ์ เราก็ขึ้นไปได้เลยครับ โอ้โห คนลงเกือบหมดคันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมายังรถสองแถวรังสิตจารุสรณ์แล้วเราก็ต้องรอรถคันนี้ออกเพื่อที่จะไปยัง รังสิตหลังจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนรถเป็นรถอีกคันนึงเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟสายสีแดงกันนะครับผม โดยจะมีข้อความแปะ เอ สี่ ไว้ว่าผู้โดยสารท่านใดนั่งรถสองแถวมาลงรังสิตก็สามารถต่อสองแถวคันใหม่ไป thani รังสิตได้โดยไม่เก็บค่าโดยสารนะ สำหรับใครที่นั่งรถทัวร์สายต่างๆมาลงรังสิตณจุดนี้ทุกคนสามารถโบกสองแถวใต้สะพานได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตเอ่อ ตัวนครรังสิตและและถนนเส้นนี้ก็เป็นถนน รังสิตปทุม สังเกตว่ารถอีกฝั่งก็ติดหนักหนาสาหัสสากรรจ์กันเลยนะครับและตอนนี้เราก็ กำลังจะถึง ท่ารถจารุสรณ์แถวตลาดสุชาติแล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนรถ เป็นรถอีกคันหนึ่งซึ่งก็อยู่ ฝั่งตรงข้ามก็เราจะขึ้นคันนี้แหละทุกคน จ่ายค่าโดยสารกันนะ ก็เสียค่าโดยสารและเราก็ต้องขึ้นรถเมล์คันนี้ นี้นะครับผมแหมพูดรถเมล์เป็นสองแถวไปแล้วโอเคทุกคนเราก็ ขึ้นมายังสองแถวอีกคันหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราเสียค่าโดยสารไปแล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนรถ จากคันข้างหลัง เป็นคันที่เรา ยืนอยู่นะ ซึ่งสำหรับค่าโดยสารของสองแถวนะสายรังสิตจารุสรณ์ที่ ที่เรานั่งมาจากเอ่อ ฟิวเจอร์พาร์คไป thani รังสิตอยู่ที่สิบบาทครับเมื่อเรา เสียตังค่าโดยสารไปแล้วเราก็ต้องมาขึ้นคันนี้ซึ่งเราจะไม่เสียค่าโดยสาร เพิ่มนะครับผม เราก็รอเวลาออกนะ และหลังจากนั้นเราก็ไป ยัง thani รถไฟรังสิตกันครับ ข้างหน้าเราก็จะเจอกับสถานี รถไฟรังสิตนะ ส่วนทางรถไฟยกระดับเป็น ทางรถไฟสายสีแดงข้างล่างเป็น ทางรถไฟทางไกลนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง รับปริญญาของมธ.รังสิตนะ ก็จะมีผู้โดยสาร ตามภาพที่ทุกคนเห็นเลย เยอะมากครับ ปกติไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะ หลัง ตอนที่เรามาที่เอ่อ สถานีรังสิตประจำเนี่ย ให้คนลงเลย ครับครับพี่ ลงก่อนครับ โอเค เราก็ลงจากรถสองแถวกันข้างหลังแล้วนะ เราก็สามารถขึ้นไปยังชั้นขายตั๋วของสถานีรังสิตเลย ซึ่งก็อยู่ด้านหลังของเราเนี่ย ด้านหลังก็เป็นบันไดทางขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไป ซื้อตั๋วหรือทำอะไรกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับวิธีการเดินทางจากฟิวเจอร์รังสิตมาสถานีรังสิตแห่งนี้ครับ แล้วเราก็พาทุกคนขึ้นมายัง ที่พักผู้โดยสารแล้วก็ห้องขายตั๋วของทั้งรถไฟทางไกลแล้วก็สายสีแดงครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่นายดกพาทุกคนเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตท่ารถรังสิตแล้วก็คิวรถรังสิตมายังสถานีรถไฟรังสิตก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับสาระและก็ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากทุกคนชอบคลิปนายดกในคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องนายดกด้วยล่ะเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนายดกครับ และก็อย่าลืมติดตามนายดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนได้รับชมครับ หากใครมีข้อติชมข้อสงสัยหรืออยากบอกหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับนายดกอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปนี้นายดกก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ผมไปละบ๊ายบาย